พี่คุณเขาไม่ได้อยู่ใน อาร์ เอส สิ
ไอสัตว์นี่ฮิวอีก
ยี่กูไม่ทำอีกแล้ววะ
เลือดเท่าไหร่ตา
เพื่อนสองสอง
อืม
ใช่ไหนเพื่อนเออดิ
อยู่กลางอยู่กลาง
เดี๋ยวกูใช้ได้กัน โอ้ยเหี้ยตีเข้าไปดิ สวย ไม่เป็นไรนะปั้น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  ใช่ไหนเพื่อน โอ้มันอยู่กลางดงเลยวะมาอยู่เพื่อน
โอ้โหไอ้เหี้ย
แต่กูแตกละ ยากว่ะ โดนไปสองหมื่นหกดิ แกกลับบ้านหมดเลยเพื่อน
โอ้โห
ทำให้กูเลยครับ โอ้ยเฮียกูเจอกูกูอยู่ในด้านในบ้านนี้แจ็คเจออะไรเข้าลิง
หืม
โอ้โหเฮียแทงเดี๋ยวเข้าลิงสามหมื่นสี่ไอ้สัตว์ เกินไอ้เหี้ย แจ็คเอานี้เพื่อนสวย เจ้าสักตัว เอ็มมันตัวไหนบอกด้วย
โอ้โหติดนั่นอีกติดใบอีก
โอ้สัตว์ เช็คทำทำยังไงบ้านได้
เออ
ไม่มีคนไม่มีคน
เข้าลิงมาแล้ว
มาแล้ว
อืม
ไอ้เหี้ยนั่นนั่นปั้นแม่งอย่างเยอะเลยอ่ะ โอ้ไม่ได้หรอ
เฮ้ย โหแรงชิบหายเข้าลิง
เออแรงดีสัตว์
ยิงกูตอนแดงตายอ่ะ
โอ้โหเหี้ยธนูห้าตัวไอ้สัตว์แม่งตีปั้นอยู่ ไหนพี่เกมแกไปละ งอนเหี้ยอะไรอ่ะ
ไรล้าชิบหายไอ้เหี้ย
เออ แล้วแต่แก
เลอะเทอะไอ้สัตว์
เช็คมาเช็คไปเพื่อน มีทันกูเนี่ย
ฮะ
มีไหน
อยู่ในบ้านกำลังออกมา
กูทำยังไงบ้างได้
โอ้เออต้องแดงในบ้านก่อน
เดี๋ยวเขาลิงมาแจ็คแจ็คอยู่ไหน
ยังไม่ยังไม่ยังไม่เกิดยังไม่เกิด
เดี๋ยวเขาลิงเดี๋ยวเขาลิงเดี๋ยวเขาลิงก่อน
ไหนอะเอา
เฮียแจ็คลองดิเพื่อน สวย
ตามยำเนี่ย
เฮียลืมเอาระเบิดพลังมาว่ะระเบิดพลังหมดแล้ว ไอ้แจ็คยิงทำ แจ็คลองมาแจ็คลองมา เฮ้ยเดี๋ยวเขาลิงเดี๋ยวเขาลิงเดี๋ยวเขาลิง
อื้อหือ
สวยเพื่อน
มาแดงแล้วแดงแล้ว
กูแดงนะกูแดงแล้ว เจ๊ไปนะเจ๊ไปนะเจ๊ไปนะไปนะไปนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โหเอ้ย ติดใบอีกแล้ววะ
โอ้ยสวยเพื่อน เจ๊รอเจ๊รอเจ๊รอ มาอยู่เพื่อน เจ๊เอาแต่เอาแต่เอาแต่ สวยเพื่อน เจ๊เจ๊เข้าลิงในบ้านนี่เอาเอาด้านนอกอะไรมา
เออมันอยู่ด้านนอก
สวยสวยเยอะเราด้วยแต่อย่ารีบวิ่งวิ่งไม่ทันเลย มามามาโหเยอะชิบหาย
เออ โอ้ เยอะเกินว่ะไม่ไหวอ่ะ
โอ้โห ไม่ใช่แม่งโคตรเยอะเลยอะ ยี่สิบสามสิบตัว
อืมเยอะจัด เล่นนอกแล้วกัน
ไม่วิ่งมาหาหมอกูอีกสัตว์ โอ้ ในบ้านเยอะ
โอ้โหเอ้ย ตายก่อน ในบ้านมีคนปะวะ
อะไรนะ
มีข้าวลิงข้าวลิง
โอ้ใครยิงกูวะ แม่งเยอะเกิน
แดงแป๊บ
ที่ไหนในบ้านวะโอเค
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน แดงอยู่
เป็นไวเว้ย
โอ้ไม่ตายวะ
มาแล้ว
สวยสวย มาแล้วมาแล้ว
แปลงอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเพื่อนไปไหนละ
โอ้โห
โอ้โห
เอ
โดนแป้ลงยิงตายสัตว์
ย
ธนูมันสองว่ะ กูเรื่องกลับมาเลยวะ ลองมึงเกิดดีกว่าเฮียกูโดนยิงไอ้สัตว์
เกิดแล้ว
จริงเกิดในบ้านปะ
อยู่อยู่อยู่
เดี๋ยวกูเอาเฮีย โอ้หนูแม่งยิงแม่นจังวะ หมัดหลอกคุย เช็คแป้งอ่ะ
อืม
เช็คแป้งอ่ะเดี๋ยวไป
เอาชาวไร่ก่อนชาวไร่ก่อน
โอ้เฮีย
โอ้โห
รัวจะอื้อหือ
ไม่ทันว่ะ
ไม่ทันวะไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ทำแน่บ้างอ่ะทำแน่บ้าง
อืมทำเลยหมอเกิดให้ละ โอ้
เฮียตีตายแล้วเนี่ย คิวกูออกช้ากว่าธนูอ่ะจะได้วะ
อือหือ
เจ๊งไหนวะ นอกปะ
ตายกูตายแล้ว เลยจ้าชาวหมอเลยจ้า
เยอะเกิน
ทำแดงก่อนแม่งหมดอีกแล้ว หมอมึงอยู่ไหนอะมาฮิวในบ้านหน่อยเลย
โอเค ไม่มีอะไรอะ
แดงละกูแดงละกูแดงละ
มามามา ฮิวละฮิวละ เช็คกันไหนเว้ย เช็คเข้าลิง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 ก่อน
อืม ลบแดงกูอีกแล้วเหรอวะมิโกะ
ไอ้ไอ้ไอ้แปลงมาแปลงมา เช็คแปลงมาแปลงมาแปลงมา ดูลิงมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ยาก
แปลงหลังแปลงหลังแปลงหลัง เช็คแปลงหลังโอเค
มาแล้วมาแล้วตาย
เฮียไม่วิ่งมั่วจังวะสัส เยอะเกินไอ้เหี้ย
โอ้โห เยอะจริง เยอะสัสสัส
อื้อหือสัตว์ผมสองอีก
อืม
เกินในเกินนอกนะ
แปรงสีฟันแปรงสีฟัน
โอ้โหไอ้เหี้ยกูจะกดยาแก้ทำไมวะกูโดนตีตายแต่เหี้ย โอ้ย โอ้โหตีบวกสิบสองอีกสัตว์
เออกูติดโคตรบ่อยอ่ะ
ติดบ่อยชิบหายติดไอตัวเหี้ยเนี่ยไอเด็กไก่ย่างเนี่ย
บ่อยจริงเฮีย เยอะไปว่ะไอ้เชี่ยฆ่าไม่ทัน
อื้อหือสัตว์ยิงโดนวี เวนชิบหาย
ไปก่อนไอ้เหี้ยแม่ง เข้าลิงเข้าลิงเข้าลิง
เอาอยู่เอาอยู่ สวยแจ็ค
ไป
โอ้เหี้ยเยอะ แจ็คแปลงในบ้าน
อืม กูอยู่นอกวะ
โอ้โหในบ้านสองตัวแปลงกับคอดิงกูไม่เอาดีกว่าไปดีกว่า แจ็คเอาดิ สัตว์ติดบั๊กอีก อะไรอะไรอะไร ไอ้ยิงกูวะสัตว์ บ้านกับเด็กเข้าลิงอ่ะสองตัว
เยอะจ้าเยอะจ้าในบ้านมีคนปะ
มีสองตัวเลยมึงเกิดไหนมึงเกิดไหน
กูจะเกิดใน
อ่าพอมาบอก
มา
ไป เอาใครก่อน เขาลิงเขาลิง โอ้โหยังไม่ลงว่ะลงละ ไอสัตว์แปลงยิงฟรีข้างหลัง
เยอะเกินไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวไม่ไหว
อือหือ
แปลงในบ้านอีกแล้ว แปลงในเข้าลิงในบ้านหมดเลยอะ
เออในบ้านโคตรเยอะเลย
เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นนอกเดี๋ยว
แดงแล้วแดงแล้ว
ดูดิ เฮียวัดกล้วยยังขายไอสัตว์หายหาไม่ได้มึงไอ้ควาย
โอ้โหเอ้ยติดบวกสิบสองอีก
ไอ้เฮียกูติดไอ้วิชัย เจ๊งใหม่เพื่อน
มาแล้วกูมาแล้ว
เฮ้ย ต่อเยอะต่อ สวยแปลงแปลงแปลง สวยเพื่อน สวย
ตึงว่ะตึง
จบแล้ว
จบไปยังไว้เหี้ยกำลังมันๆเลย